สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาแนะนำการใช้งานพื้นฐานในส่วนของฟังก์ชันที่ใช้สร้างรูปสามมิติครับก็คือ Features ในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยจะทำให้เราสามารถสร้างรูปทรงต่างๆของวัตถุที่เป็นสามมิติขึ้นมาได้นะครับ โดยตัวอย่างที่จะเห็นดังต่อไปนี้ ผมจะทำการสร้างเส้นสเก็ต2มิติที่เป็นวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการกำหนดขนาดของวงกลมให้เรียบร้อยเพื่อให้กลายเป็น fully defined หรือเส้นสีดำนะครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ภายในของ เส้นวงกลมนี้นะครับ จะมีการแรงเงาเป็นสีเทา ซึ่งก็คือเป็นภาพแบบ enclose หรือภาพปิดโดยสมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้งานฟังก์ชันนั้นต่อไปนี้ได้ก็คือ extrude นะครับ ให้เรากดไปที่ฟังก์ชัน extrude นะครับ จะเห็นว่า เราสามารถดึงเส้น 2 มิติขึ้นมาเป็นพื้นที่ได้ ซึ่งเป็นทำให้กลายเป็นภาพ 3 มิตินะครับ แล้วเราก็สามารถเลื่อนระยะให้มัน เป็นตามที่เราต้องการได้ หรือ เราไปกำหนดตรง นี้นะครับที่เรียกว่า D1 นะครับ ในที่นี้ผมจะใส่เป็น 0.1 เมตรไปก่อนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเราก็ได้รูปทรงที่เป็นทรงกระบอกขึ้นมานะครับ ซึ่งเกิดจากเส้นวงกลม 2 มิติแล้วดึงขึ้นมา ตามระนาบของมันก็คือทำให้กลายเป็นทรงกระบอกนะครับ ในส่วนนี้จะเป็น direction 2 ก็คือ เราสามารถที่จะดึง รูปทรงเนี่ยไปอีกในอีกฝั่งหนึ่งได้ ซึ่งก็จะเป็นหัวลูกศรที่เป็น มีหัวลูกศร2อันดังที่เห็นนะครับ ถัดมาผมจะลองสร้าง รูปทรงที่เป็น ทรงสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมจะใช้ center line ในการแบ่งครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน trim อีกครึ่งหนึ่งออกไปนะครับ แล้วก็ทำการกำหนดขนาดให้ครบถ้วนนะครับ เพื่อให้กลายเป็น fully defined ฟังก์ชันถัดไปที่ผมจะเลือกแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือฟังก์ชัน revolve ให้เราเลือกไปที่เส้น axis of revolution หรือ จุดศูนย์กลางที่ต้องการให้เกิดการหมุนรอบแกนนะครับ ก็จะได้รูปทรงที่เป็นทรงกระบอกออกมาในอีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าเส้นสเก็ตเนี่ยที่เราตอนแรกมันเป็นแกนกลางมันเป็นเส้นปะนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ภาพ enclose พอเรากดไปที่เส้นปะที่เป็นเส้นปะก่อนหน้าเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะคำนวณใหม่ให้อัตโนมัติให้ตรงนี้กลายเป็นเส้นทึบเพื่อให้กลายเป็นภาพที่มันเป็นภาพปิดโดยสมบูรณ์นะครับ ในส่วนถัดไปจะไม่ใช่การสร้างรูปทรงสามมิติขึ้นมาครับ แต่จะเป็นการดัดแปลง การตัด การเจาะรูใดๆก็ตามนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ผมจะวาดสเก็ตใหม่ขึ้นมาบนหน้าของทรงกระบอกนะครับ ผมจะวาดขึ้นมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กำหนดขนาดให้ครบถ้วนนะครับ เมื่อมีรูปปิดอย่างนี้แล้วเราก็สามารถกดที่ฟังก์ชัน extrude cut ได้นะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่าจะมีเส้นไกด์ที่เป็นเส้น preview สีเหลือง เจาะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเข้าไปในทรงกระบอกดังที่เห็นนะครับ ก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้ครับ Section view ที่ผ่าได้ออกมาได้เห็นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ฟังก์ชันอื่นๆของการกำหนด direction ของการ extrude cut นะครับ ก็ในอีกแบบหนึ่งก็จะมี up to surface ก็คือการเจาะไปถึงผิวที่เรากำหนด หรือจริงๆแล้วก็จะมีฟังก์ชันอื่นอีกมากมายให้ได้มาลองเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น through all ก็คือเจาะทะลุวัตถุต่างๆให้หมด ตรงนี้ก็สามารถมาเลือกใช้ได้ตามที่ต้องการเลยครับ